สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงว่าทำไม 21 Millionaire ถึงบอกให้คุณทำการตลาดไม่ใช่ให้ออกไปหาคน หลายคนไม่เข้าใจว่าการทำธุรกิจตรงนี้คืออะไรนะครับทำยังไงให้ได้เงินหาคนมาต่อให้ได้1คนและให้เขาตัดเงินผ่านใช่ไหมเราถึงจะได้ learning bonus แบบนี้ใช่หรือเปล่า แบบนี้เราก็ต้องหาคนเยอะๆสิถูกไหม เราถึงจะได้เงินเยอะๆ ถ้าจะให้พูดภาษาบ้านๆนะครับผมตอบได้เลยว่า ใช่ครับเราต้องหาคนมาสมัครต่อกับเราเราถึงจะได้เงินเพราะรายได้จะไม่เกิดขึ้นแน่ๆถ้าของที่เราขายไม่มีคนมาซื้อ ธุรกิจที่เราทำอยู่คืออะไรครับคือการเอาของคนอื่นมาขายเอาโดเมน .ws ของ GDI มาทำการแนะนำให้มีคนไปซื้อเราถึงจะมีรายได้เป็นผลตอบแทนกลับมาแบบส่วนแบ่งหรือที่เขาเรียกว่าคอมมิชชั่น ถ้าไม่มีคนมาสมัครต่อกับเราแล้วก็เงินก็ไม่เข้าบัญชีของเราแน่ๆถูกไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าจะพูดภาษาบ้านๆนะครับย้ำอีกครั้งนะถ้าจะพูดภาษาบ้านๆให้ทุกคนเข้าใจก็ต้องบอกว่าใช่ครับเราต้องหาคน แต่ถ้าเพื่อให้ทุกอย่างกระจ่างชัดขึ้นและสามารถทำเงินได้มากขึ้นให้มันเป็นธุรกิจมากขึ้นและก็กลายเป็นธุรกิจที่จะสร้างชีวิตเราจริงๆธุรกิจที่จะสร้างเงินให้กับเราตลอดได้ในอนาคต โดยที่เราไม่ต้องทำงานหนัก ผมก็ต้องบอกว่าเราไม่ได้หาคนครับ ถ้าคุณหาคนคุณก็จะได้แต่คนมีเงินเข้ามาเพราะมันก็เหมือนกับการที่คุณเปิดร้านขายเสื้อผ้าคุณเปิดร้านเอาเสื้อมาแขวนโชว์แล้วก็เรียกให้คนเข้ามาในร้านหาคนมาซื้อเสื้อคุณแล้วคุณก็จะได้เงินแต่คุณจะไม่ได้ธุรกิจครับ เราเน้นให้คุณโฟกัสไปที่การทำการตลาดเพราะมันจะได้ต่อยอดไปสู่การสร้างระบบธุรกิจขึ้นมา มันไม่ใช่เหมือนที่หลายๆคนชอบบอกว่าทำตัวนี้สิได้เงินง่ายๆเลยนะเนี่ยทำมาแล้วหาคนมาสมัครต่อก็ได้เงินแล้วโคตรง่ายเลย ผมจะบอกว่าทุกธุรกิจมันก็ง่ายแบบนี้แหละครับหาคนมาสมัครต่อได้ก็ได้เงินเหมือนกันมันไม่ได้ต่างจาก GDI หรอกไม่ได้ยากกว่ากันเลยหรือไม่ได้ซับซ้อนอะไรกว่ากันทักเท่าไหร่หรอกครับจะทำให้ได้เงินเนี่ยมันเป็นเรื่องง่ายมากแต่ถ้าคุณจะทำให้ได้ธุรกิจนี่สิ คุณจะทำยังไง เคยคิดกันไหมครับ ไม่เคยคิดใช่ไหม ผมมีเป้าหมายที่เปิดระบบ 21 Millionaire ขึ้นมาและสร้างมันอย่างตั้งใจก็เพื่อให้ทุกคนสามารถเห็นมันได้และเข้าใจว่าการสร้างธุรกิจเขาทำกันยังไง นั่นจึงเป็นที่มาที่ว่าเราไม่ได้สอนคุณแบบจับมือทำแบบว่าอ่ะเนี่ยไปหาคนมาสิหามาแล้วคุณจะได้เท่านั้นเท่านี้นะหาง่ายๆแบบนี้หรือว่ามานั่งกางแผนการตลาดให้คุณดูว่าเฮ้ยมันมีการจ่ายผลตอบแทนหลายชั้นหลายช่องหลายชั้นอะไรบ้าบอปอแตก ไม่ครับเราไม่ทำ แบบนั้น เพราะว่าเป้าหมายของเราคือการสร้างธุรกิจระยะยาวและต้องการให้ทุกคนสร้างธุรกิจระยะยาวด้วยเหมือนกัน เพราะมันดีกว่าการที่คุณเอาแต่หาเงินไปเรื่อยๆไอ้นั่นก็ได้เงินไอ้นี่ก็ได้เงินโอ๊ยทำไอ้นั่นดีกว่าไอ้นั่นได้เงิน ไร้สาระครับแล้วก็ไม่ต้องมาเถียงผมนะครับว่าเฮ้ยเนี่ยเราจับตรงนู้นหลายอันจะได้มีรายได้หลายช่องทาง เหรอ ผมอยากถามสั้นๆครับเหรอ ผมถามจากใจนะครับ ถ้าคุณแค่หาคนไปเรื่อยๆ คุณจะเอาอิสรภาพทางการเงินมาจากไหน เคยคิดกันไหมครับ แต่ผมคิดว่าผมจะมีอิสรภาพทางการเงินได้ยังไงหาคนไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะได้มาไหมอิสรภาพเนี่ย คำตอบคือไม่ถูกป่ะจะมีอิสรภาพทางการเงินได้ต้องสร้างระบบครับ ต้องมีระบบที่สามารถทำงานได้ด้วยตัวของมันเองต้องมีเครื่องมือที่ดีต้องมีการบริหารจัดการที่ work นั่นแหละครับคือการสร้างธุรกิจนี่คือสาเหตุที่เราเน้นให้คุณใช้คำว่าทำการตลาดเพราะคุณจะเริ่มเห็นช่องทางมากขึ้นถูกไหมครับพอบอกว่าทำการตลาดปุ๊บคุณจะเริ่มใฝ่หาความรู้เกี่ยวกับการทำการตลาดแล้วถูกไหมฮะถ้าเกิดเราบอกว่าเฮ้ยมันคือการหาคนคุณก็จะไป หาความรู้เกี่ยวกับการหาคนถูกป่ะแต่ถ้าเกิดเราบอกว่าเรากำลังทำการตลาดเรากำลังทำธุรกิจสร้างธุรกิจคุณก็จะไปหาความรู้เกี่ยวกับการทำการตลาดเกี่ยวกับการทำธุรกิจเพราะคุณจะเริ่มเห็นช่องทางมากขึ้นตรงนี้ถูกไหมครับเริ่มเห็นว่าการทำให้มันเป็นธุรกิจมากขึ้นเนี่ยทำยังไงแล้วก็อีกอย่างนึงเนี่ยเพราะว่าการตลาดเนี่ยคือส่วนหลักสำคัญของการสร้างธุรกิจครับเมื่อคุณทำการตลาดเป็นและเข้าใจมันคุณก็จะต่อยอดตัวเองไปสู่การสร้างธุรกิจจริงๆได้ และนั่นคือทั้งหมดที่ว่ามาครับว่าทำไมเราถึงบอกให้คุณทำการตลาดไม่ใช่ให้ออกไปหาคน ตรงนี้เข้าใจตรงกันนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับอย่างที่ผมบอกว่าเฮ้ย พี่ครับ ธุรกิจเนี้ยมันก็หาคนเราหาคนอย่างเดียวไม่ได้หรอ ยกตัวอย่างเหมือนเดิมครับ เรื่องร้านขายเสื้อผ้า ถ้าเกิดคุณแค่หาคนคุณเปิดร้านขึ้นมาหนึ่งร้านหาคนเข้ามาซื้อเสื้อซื้อเสื้อซื้อเสื้อจบถูกไหมมีตังเข้ามา แต่ถ้าเกิดคุณทำการตลาดเป็นครับคุณสร้างธุรกิจเป็นสร้างระบบเป็น สิ่งที่คุณจะทำต่อไปคืออะไรครับ แน่นอนร้านเสื้อผ้าเหมือนกันคุณเปิดร้านคุณขายของแต่ทีนี้เมื่อคุณมีความรู้การบริหารจัดการการสร้างระบบการทำธุรกิจเป็นคุณเข้าใจโมเดลการทำการตลาดคุณก็จะเริ่มแล้ววางแผนว่าจะต้องวาง location ตรงไหนจะต้องมีการจัดร้านยังไงและจะต้องหาเสื้ออันไหนมา ไว้ในร้านคุณแล้วคุณก็เริ่มจ้างพนักงานจ้างเด็กมาดูแลร้านถูกไหมครับให้มันมียอดตามที่คุณต้องการหลังจากนั้นเมื่อคุณบริหารจัดการจนมันเสถียรแล้วมียอดเสถียรแล้วรูปแบบร้านโมเดลร้านการตลาดโอเค location ทำเล work ขยายสาขา ถูกปะขยายสาขาต่อ Copy เลย duplicate มันปึ๊บจากสาขา1มาเป็นสาขา2ทำเหมือนกันจบถูกไหมฮะสาขา3สาขา4รายได้เพิ่มขึ้น ทำงานน้อยลง นี่ครับคือการทำการตลาด คือการสร้างธุรกิจ สำหรับวิดีโอชุดนี้ครับจบไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากไว้สั้นๆนะครับว่าทำไมเราถึงบอกให้คุณทำการตลาดไม่ใช่ให้ออกไปหาคนแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดๆไปนะครับขอบคุณครับ